ไอเกมนี้ไม่เป็นไรเกมทุกคนเห็นแล้วเอาตรงนี้มิลอสเคอร์เคส
เอาอะไรจะเอาอะไร
โดนเปลี่ยนตัว36นาทีโดนเปลี่ยนเลย
ก็เขาให้สัมภาษณ์แล้ว
อ่าฮะว่าไงพี่
ว่า
อาร์เน่อ สล็อตเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขากลัวกองเชียร์ อะไรนะ
บอลมัด
เบอร์ลี่สิ
เบอร์ลี่
อือฮึ
กด
บอลมัดอีกสนามหนึ่ง
โอ้โหตายแล้ว นั่นมันนัดแรกเขากลัวกองเชียร์เบอร์ลี่เนี่ยไปกดดันผู้ตัดสินเพราะตอนนั้นเขาโดนใบ
โอเค จ้ะ
อืม
เหลืองมาแล้วใบหนึ่งแล้วมันมีจังหวะที่เคอร์เคสไปฟาวล์
อ๋อ
แล้วไม่โดนอะไรแต่กองเชียร์ตะโกนใหญ่เฮ้ยฟาวล์ก็ต้องใบเหลืองสิถ้าใบเหลืองก็โดนไล่ไง
อ่า อ๋อเป็นอย่างนี้
เขา รู้สึกว่ามันมีสัญญาณทั้งนี้เกมมันไม่ได้มีอะไร
กลิ่นไม่ดี
เขากลัวว่าเดี๋ยวบอลเหลือ10คนเนี่ย จะไม่ได้เป็นต่อ
คดีพลิก
กันไว้ดีกว่าแก้ไง
เขาเลยแบบเปลี่ยนเลย
แต่ว่ากรณีนี้พี่จอมเราก็เห็นคนโดนใบเหลืองเยอะแยะก็ไม่
อืม
ก็นั่นน่ะดิ
เคยโดนเปลี่ยน
ก็เขากลัวไงเขาเรียกว่ารัดกุมสุดๆไง
อ๋อ
รอบคอบสุดๆอ่ะแต่ตอนแรกผมคิดว่าไงรู้ไหม
อืมจ้ะ
ที่เมื่อวานเราคุยกัน
เจ็บนะ
เจ็บหรืออะไรเงี้ย
เจ็บอะไรฮะ
อืม
แต่ผมกลับไปดูอีกทีเว้ยพี่ผมคิดไอ้ที่ตอนที่เขาพอเปลี่ยนออกแล้วก็เหมือนเขามาดุเขามาสอนไง
ใช่มาจับมือแล้วแบบคุยอ่ะ
ผมนึกว่าอะไรรู้ไหมพี่นึกว่าอะไรรู้ไหมเพราะไอ้ใบเหลืองที่โดนอ่ะมาจากการพุ่งล้มไง
อ่ะ อ๋อ
ก็คิดเรื่องนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
ไม่รู้มันทำอะไรต้องถาม
ไปพุ่งล้มอ่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ว่า
อืม
เขาอาจจะให้สัมภาษณ์แบบนี้แต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้น
อืม
อ๋อแต่คือคุยกับเคอร์เคสแล้วแต่ให้สัมภาษณ์สื่ออีกแบบหนึ่ง
อืม
ให้สัมภาษณ์สื่อคือไม่ไป blame คือการกลัวเสียใบเหลืองเนี่ยมันเป็นเรื่องเอ้ยเหตุผลนี้รับได้
อ่า อืม เข้าใจได้
แต่คุณในเชิงแท็กติกคุณอาจจะทำอะไรผิด
เออนั่นน่ะสิ
อืม เนี่ยหรืออาจจะไปโดนใบเหลืองแบบไม่ควรจะโดนอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยโดนดุเอ้ยไปพุ่งล้มทำไมเนี่ยคุณ
เออเออไปพุ่งล้มทำไมไปได้ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่เล่นไปล่ะ
เออ
แล้วเนี่ยมันทำให้คุณเล่นลำบากนะผมเลยต้องเปลี่ยนคุณออกนะคุณเข้าใจผมนะ
อืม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 เพราะมันไม่ได้โดนจากการสกัดอ่ะมันโดนจากการพุ่งล้มอ่ะใช่
ใช่ใช่ใช่
มันก็
ไหม
ไม่ส่งปัญหานะไม่ส่งผลกระทบนะอย่างนี้
แต่ว่ามันพอมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยแล้วล็อบโบลงไปใช่ไหม
มีไหม อืม
มันก็เลยทำให้เรามองว่าอาร์เน่อ สล็อตเขา บางทีเขาเป็นคนที่มันค่อนข้างละเอียด
เด็ดขาดนะแล้วเด็ด
อืม
งานละเอียดแล้วเด็ดขาดคำนี้คือถ้าเป็นคล็อปเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้
ขาดด้วยใช่แล้วเด็ดขาด ใช่ใช่เพราะมันกระทบจิตใจเหมือนกันนะเล่นอ่ะ
คล็อปเขาจะรักษา balance พวกความรู้สึกนักบอล
อืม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 
อืมอืมจ้ะ
ใช่ป่ะ
อืม
มันก็รู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างนี่เหมือนกัน
อืม